ปราจีนบุรีจัดพิธีปรงผมนาคในโครงการบรรพชาอุปสมบทเฉลิมพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวเนื่องในโอกาสวันเฉลิมพระชนมพรรษา 73 พรรษา 28 กรกฎาคม 2568 พระครูภาวนาธรรมธารีเจ้าคณะอำเภอเมืองปราจีนบุรีเจ้าอาวาสวัดป่ามะไฟเป็นประธานฝ่ายสงฆ์ดร.บังออนวิลาวานประธานสภาวัฒนธรรมจังหวัดปราจีนบุรีเป็นประธานฝ่ายฆราวาสในพิธีปลงผมนาคตามโครงการบรรพชาอุปสมบทเพื่อถวายเป็นพระราชกุศลเฉลิมพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวในโอกาสวันเฉลิมพระชนมพรรษา 73 พรรษา 28 กรกฎาคม 2568 ระหว่างวันที่ 26 กรกฎาคมถึง 10 สิงหาคม 2568 ที่วัดป่ามะไฟอำเภอเมืองปราจีนบุรีจังหวัดปราจีนบุรีเพื่อถวายเป็นพระราชกุศลแด่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว
นายพงษ์ทสิทธิ์ปิจนันท์รองผู้ว่าราชการจังหวัดชลบุรีเป็นประธานฝ่ายฆราวาสในพิธีเจริญพระพุทธมนต์ถวายพระพรชัยมงคลแด่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและพระบรมวงศานุวงศ์ในโอกาสนี้ได้รับความเมตตาจากพระเดชพระคุณพระชลธารวชิรคุณรองเจ้าคณะจังหวัดชลบุรีรูปที่2เจ้าวาดวัดตาลล้อมและพระชลยานมุนีร่วมเป็นประธานฝ่ายสงฆ์ร่วมประกอบพิธีทางศาสนาเพื่อเป็นการบำเพ็ญกุศลถวายพระราชกุศลแสดงออกซึ่งความจงรักภักดีและร่วมน้อมสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณอันหาที่สุดมิได้ของสถาบันพระมหากษัตริย์รวมทั้งเป็นการเสริมสิริมงคลต่อตนเองด้วยการน้อมนำหลักธรรมทางพระพุทธศาสนาไปเป็นกรอบแนวคิดในการดำรงชีวิตอย่างมีสติให้มีความมั่นคงและยั่งยืนในชีวิต
นายราเชนศิลปะอายะอธิบดีกรมฝนหลวงและการบินเกษตรเป็นประธานในพิธีเปิดโครงการโปรยเมล็ดพันธุ์พืชทางอากาศเฉลิมพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวเนื่องในโอกาสวันเฉลิมพระชนมพรรษา 28 กรกฎาคม 2568 โอกาสนี้อธิบดีกรมฝนหลวงและการบินเกษตรนำผู้เข้าร่วมพิธีประกอบพิธีถวายพระพรชัยมงคลพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวจากนั้นได้ทำพิธีเปิดโครงการมอบเมล็ดพันธุ์พืชให้แก่ผู้แทนผู้อำนวยการศูนย์ปฏิบัติการฝนหลวงรวมปั้นเมล็ดพันธุ์พืชชมนิทรรศการและพบปะผู้ร่วมกิจกรรม โครงการโปรยเมล็ดพันธุ์พืชทางอากาศเฉลิมพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวเป็นอีกหนึ่งโครงการในการสืบสานพระราชปณิธานของพระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตรและสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวงในเรื่องการสร้างความสมบูรณ์ให้แก่ทรัพยากรป่าไม้เพื่อรักษาระบบนิเวศป่าไม้และสิ่งแวดล้อมเพิ่มความหนาแน่นของพื้นที่ป่าไม้ในเขตรักษาพันธุ์สัตว์ป่าและอุทยานแห่งชาติและเพิ่มความชื้นสัมผัสในอากาศซึ่งเป็นปัจจัยสำคัญในการสร้างโอกาสการปฏิบัติการฝนหลวงให้เป็นผลสำเร็จมากขึ้นด้วย
นายวิกิตมานะโรจน์กิจนายอำเภอศรีราชาเป็นประธานถวายธูปเทียนแพเปิดกรวยกระทงดอกไม้เบื้องหน้าพระบรมฉายาลักษณ์พระบาทสมเด็จพระวชิรเกล้าเจ้าอยู่หัวจากนั้นพระภิกษุสงฆ์10 รูปเจริญพระพุทธมนต์ประธานในพิธีและผู้นำองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นถวายผ้าไตรและจตุปัจจัยเครื่องไทยธรรม จากนั้นผู้ร่วมพิธีได้ร่วมตักบาตรข้าวสารอาหารแห้งแด่พระภิกษุสงฆ์จำนวน59รูปถวายเป็นพระราชกุศลเนื่องในโอกาสมหามงคลวันเฉลิมพระชนมพรรษา 73 พรรษาพระบาทสมเด็จพระวชิรเกล้าเจ้าอยู่หัวในวันที่ 28 กรกฎาคม 2568 นายอำเภอศรีราชาเปิดกรวยกระทงดอกไม้ธูปเทียนแพถวายพระพรชัยมงคลกล่าวนำถวายสัตตปฏิญาณและร่วมร้องเพลงสรรเสริญพระบารมีเพลงสดุดีจอมราชาเบื้องหน้าพระบรมฉายาลักษณ์พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว นางจินดาถนอมรอดนายกเทศมนตรีนครแหลมฉบังได้เป็นประธานในพิธีการจัดกิจกรรมเฉลิมพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวเนื่องในโอกาสวันเฉลิมพระชนมพรรษา 28 กรกฎาคม 2568 พร้อมด้วยคณะผู้บริหารสมาชิกสภาเทศบาลหัวหน้าส่วนราชการร่วมในพิธีโดยประธานในพิธีจุดธูปเทียนบูชาพระรัตนตรัยและเปิดกรวยกระทงดอกไม้หน้าพระบรมฉายาลักษณ์พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวพระสงฆ์10 รูปเจริญพระพุทธมนต์ประธานพิธีถวายผ้าไตรจตุปัจจัยเครื่องไทยธรรมแด่พระสงฆ์10 รูปจากนั้นประธานพิธีคณะผู้บริหารสมาชิกสภาเทศบาลและผู้เข้าร่วมพิธีได้ร่วมตักบาตรพระสงฆ์จำนวน74 รูป จากนั้นนายกเทศมนตรีนครแหลมฉบังและคณะผู้บริหารข้าราชการบุคลากรได้ร่วมถวายสัตย์ปฏิญาณเพื่อเป็นข้าราชการที่ดีและเป็นพลังของแผ่นดิน
นายธวัชชัยศรีทองผู้ว่าราชการจังหวัดชลบุรีเป็นประธานทำบุญตักบาตรถวายพระราชกุศลและพิธีทางศาสนามหามงคล5ศาสนาที่บริเวณหอพระพุทธสีหิงตำบลบางปลาสร้อยอำเภอเมืองจังหวัดชลบุรีพร้อมด้วยหัวหน้าส่วนราชการประชาชนชาวจังหวัดชลบุรีทุกหมู่เหล่าเข้าร่วมพิธี ภายในมีพิธีสวดเจริญพระพุทธมนต์มีพระชลทานวชิรคุณรองเจ้าคณะจังหวัดชลบุรีรูปที่2เจ้าอาวาสวัดตาลล้อมเป็นประธานฝ่ายสงฆ์ภายในงานมีพิธีทำบุญตักบาตรข้าวสารอาหารแห้งแด่พระสงฆ์จำนวน74รูปเพื่อถวายเป็นพระราชกุศลแด่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวเนื่องในโอกาสพระราชพิธีมหามงคลเฉลิมพระชนมพรรษา 28 กรกฎาคม 2568 นอกจากนี้ยังมีพิธีทางศาสนาจากศาสนาอิสลามศาสนาคริสต์ศาสนาฮินดูและศาสนาซิกอีกด้วย
จากนั้นผู้ว่าราชการจังหวัดชลบุรีเป็นประธานในพิธีถวายสัตย์ปฏิญาณเพื่อเป็นข้าราชการที่ดีและพลังของแผ่นดินเพื่อแสดงความจงรักภักดีต่อสถาบันพระมหากษัตริย์ถวายสัตย์ปฏิญาณเพื่อเป็นข้าราชการที่ดีและเป็นพลังของแผ่นดิน
นายณัฐพงษ์สงวนจิตผู้ว่าราชการจังหวัดตราดนำเหล่าข้าราชการพ่อค้าประชาชนร่วมพิธีทำบุญตักบาตรข้าวสารอาหารแห้งแด่พระภิกษุสงฆ์ถวายพระราชกุศลพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวในโอกาสวันเฉลิมพระชนมพรรษาพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว 28 กรกฎาคม 2568 โดยมีพระราชวชิรธรรมคณีเจ้าคณะจังหวัดตราดมหานิกายพระครูสุนทรวรทัศน์เจ้าคณะจังหวัดตราดธรรมยุทธและคณะสงฆ์ร่วมรับบิณฑบาตบริเวณหน้าพระบรมราชานุสาวรีย์รัชกาลที่ 5 หน้าศาลากลางจังหวัดตราด จากนั้นนายณัฐพงษ์สงวนจิตผู้ว่าราชการจังหวัดตราดได้นำข้าราชการที่เข้าร่วมกิจกรรมเฉลิมพระเกียรติในครั้งนี้เข้าร่วมพิธีถวายสัตย์ปฏิญาณเพื่อเป็นข้าราชการที่ดีและพลังของแผ่นดินเฉลิมพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวเนื่องในโอกาสวันเฉลิมพระชนมพรรษาพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว นายปริญญาโพธิสัตย์ผู้ว่าราชการจังหวัดสระแก้วพร้อมด้วยส่วนราชการและประชาชนทุกหมู่เหล่าร่วมพิธีทำบุญตักบาตรข้าวสารอาหารแห้งแด่พระสงฆ์จำนวน 74 รูป เพื่อถวายเป็นพระราชกุศลเฉลิมพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวเนื่องในโอกาสวันเฉลิมพระชนมพรรษา 28 กรกฎาคม 2568 จากนั้นได้ทำพิธีถวายสัตย์ปฏิญาณเพื่อเป็นข้าราชการที่ดีและพลังของแผ่นดิน